กลับมาช่วงนี้ติดตามความคืบหน้าเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำกันนะครับคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็บอกว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวจะเร่งนำเข้าที่ประชุมครม.โดยเร็วที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมครับคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็บอกนะครับว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำล่าสุดอยู่ระหว่างการที่นายกเศรษฐาทวีสินดูข้อกฎหมายและหากท่านนายกพิจารณาเสร็จนะครับจะพยายามนำเข้าที่ประชุมให้เร็วที่สุดส่วนเรื่องความคืบหน้านโยบายให้เหล่าทัพจัดซื้อยุทโธปกรณ์แบบแพ็กเกจมีความคืบหน้าอย่างไรคุณสุทินก็บอกนะครับว่าจะมีการประชุมกันภายในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาได้พูดคุยนอกรอบกับผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกันแต่เพื่อให้มีความละเอียดนะครับว่าจะทำอย่างไรให้มีมาตรฐานเดียวกันในทางปฏิบัติจึงสั่งให้ไปศึกษาดูว่าจะต้องแก้กฎหมายหรือออกเป็นคำสั่งหรือตั้งคณะทำงานพิเศษนะครับคาดว่าจะดำเนินการได้ในช่วงปีงบประมาณปี 69 ขณะที่เรื่องการออกระเบียบคำสั่งการหักเงินเดือนเกณฑ์ทหารคุณสุทินบอกว่าก่อนหน้านี้มีแนวปฏิบัติอย่างหนึ่งตอนนี้เป็นช่วงปรับเปลี่ยนระเบียบใหม่นะครับอาจจะยังมีที่ค้างคาอยู่บ้างอย่างเช่นเสื้อรุ่นแหวนรุ่นที่มีการหักเงินจากทหารเกณฑ์ยืนยันว่าหลังจากนี้ไม่มีนโยบายทำเรื่องแบบนี้แน่นอนพร้อมฝากฝังทางกองทัพนะครับให้ช่วยกวดขันดูแลในเรื่องการอบรมแนะนำให้วางแผนการใช้เงินที่ถูกต้องเพื่อให้เหลือเงินเดือนมากที่สุดแล้วก็เป็นการช่วยเหลือชาวบ้านให้กับทหารเกณฑ์ด้วยนะครับ ขณะที่อีกเรื่องร้อนคือการที่คุณสุทิน สั่งให้ยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งที่ปรึกษา 25 ฉบับรวมกว่า 40 คนคุณสุทินบอกนะครับว่าเป็นการปรับปรุงองค์กรและคณะทำงานให้เป็นปกติเพราะแรกเริ่มที่ตนเองเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังมีเรื่องต้องเรียนรู้อีกมากนะครับจึงมีการตั้งที่ปรึกษาเป็นจำนวนมากพอเวลาผ่านไปบางภารกิจเสร็จสิ้นแล้วซึ่งอาจจะหมดความจำเป็นและมีภารกิจรวมถึงนโยบายใหม่เข้ามานะครับก็เลยต้องมีการปรับปรุงยืนยันว่าคนที่ยังเห็นว่ามีความจำเป็นก็จะแต่งตั้งขึ้นมาใหม่คราวนี้ถามว่าที่มีการยกเลิกคำสั่งเพราะมีบางคนเรียกรับผลประโยชน์และสร้างความเสื่อมเสียใช่หรือไม่ คุณสุทินก็บอกว่ามันก็มีบ้างนะฮะมีทั้งเรื่องจริงและไม่จริง ที่ได้รับข่าวมาทำให้เกิดความรู้สึกว่าหากแต่งตั้งมากไปเดี๋ยวจะดูแลไม่ทั่วถึงจึงเลือกที่จะแต่งตั้งที่พองามแต่ยังไม่ถึงขั้นเอาผิดทางกฎหมายกับผู้ได้รับผลประโยชน์นะครับเป็นการป้องกันอะไรที่เป็นเหตุก็จะต้องปรับออกก่อนหลังจากที่ได้รับเสียงสะท้อนกลับมาแต่ยืนยันว่าไม่ใช่สาเหตุหลักรวมไปถึงมีปัจจัยอื่นมาประกอบด้วยนะครับ
ก็มีบ้างแต่ว่า แม้เรื่องจริงไม่จริงบ้างที่เป็นข่าวมาแต่ว่า มันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า ถ้าเยอะไปเราก็ ดูแลลำบาก เพราะนั้นก็เอาซะพองาม
แต่ว่าไม่ได้มีการคาดโทษใช่ไหมคะก็คือแค่เหมือนกับว่าโละแล้วก็ไม่ได้ก็คือเซ็นยกเลิกแต่ว่าไม่ได้ว่าไปเอาผิดอะไรในทางกฎหมายใช่ไหมคะ
เรื่องเรียกรับผลประโยชน์นี่
ยังไม่มีถึงขั้นนั้นยังไม่มีถึงขั้นนั้นแต่ว่า เราก็ ปรับออกแล้วเราเห็นว่า อะไรที่กำลังจะเป็นเหตุเราก็แก้ปัญหาก่อน
ป้องกันไว้ก่อน
ว่ามีใครเตือนมาเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็มีเสียงสะท้อนทั่วไปอ่ะ เสียงสะท้อนทั่วไปแต่ว่า ก็ไม่ใช่สาเหตุหลักเท่าไหร่นะมันมีหลายสาเหตุอย่างที่ว่า
คราวนี้ถามต่อว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกระแสข่าวที่คุณทักษิณอดีตนายกออกมาเตือนเรื่องนี้ไหมคุณสุทินก็ปฏิเสธนะครับแล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันเพราะคุณทักษิณไม่เคยให้คำแนะนำอะไรในการแต่งตั้งที่ปรึกษาและไม่ได้พบกับคุณทักษิณนานแล้วพบล่าสุดคือที่เชียงใหม่พร้อมกับยืนยันว่าตนเองตัดสินใจด้วยตัวเองเนื่องจากว่ารับฟังจากทุกภาคส่วนนะครับ